เย้สวัสดีค่ะ Welcome to the live of Miss Universe Thailand นะคะ และเราอยู่กันบนเรือ Meridian Cruise ค่ะ ซึ่งเป็นบรรยากาศการดินเนอร์สุดพิเศษของสาวๆ เดี๋ยวระหว่างที่เรารอให้คนเข้ามากันนะคะ เราจะพาไปดูบรรยากาศสาวๆทั้ง 77 คนกันก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง พร้อมไหมคะพี่หนุ่ม มาดูจากโต๊ะแรกกันเลยไหน โชว์หน้าหน่อย มีใครบ้างคะเนี่ย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขอตัวแทนสักหนึ่งคนจากโต๊ะนี้ ไหนแข่งกันยกมือเร็ว เอามือจับหู
ยกมือเร็ว
อ่ะเร็ว3 2 1เอาคนนี้เร็วสุดอ่ะ
ไม่พูดอะไรเนี่ยตื่นเต้นเลย
ทักทายไลฟ์หน่อยค่ะไลฟ์ Facebook นะคะ
สวัสดีค่ะแบมบี้ Miss Universe ระนองนะคะ ค่ะ ก็ตอนนี้อยู่กับเพื่อนๆ บน cruise แล้วก็ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าตอนนี้หิวมากแล้วก็บรรยากาศดีมากๆ ก็ตื่นเต้นค่ะ
ก็รู้สึกว่า happy มาก ๆ หลังจาก it's been a long day, so it's like a celebrate for me, and I'm so happy to be with all the girls ค่ะ
ได้ค่ะขออีกสักคนสุดท้ายนะคะ ก่อนไปโต๊ะอื่น
ก็ถือว่าเป็นการปิดจบวันนี้ที่ดีนะคะ เพราะบรรยากาศก็ดีแล้วอาหารมาแอบเห็นแล้วคือน่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ
โต๊ะนี้ก็จะไม่ได้ลุกขึ้นมากินนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้น้องๆก็เริ่มตักอาหารกันนะคะบรรยากาศข้างหลังจะวุ่นวายนิดนึง เดี๋ยวเราไปดูโต๊ะที่ยังคง standby กันอยู่ดีกว่า สวัสดีค่ะ Welcome นะคะ สู่ไลฟ์ของ Miss Universe ทักทายกล้องกันหน่อยได้ไหมทุกคนมามาเดี๋ยวขอตัวแทนในการทักทายผู้ชมในไลฟ์กันหน่อยนะคะ ยังไม่ลุกไปตักอาหารกันเนาะ มา
ค่ะก็สวัสดีนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บน Meridian Cruise นั่นเองนะคะ พร้อมกับสาวงามทั้ง 77 คนเลย แล้วก็อยู่บนโต๊ะนี้นะคะ ทั้งหมด 8 คนสวยๆ กันทั้งนั้นเลย นอกจากสวยแล้ว หิวมากด้วย เพราะฉะนั้นขอตัวไปตักดีกว่าค่ะ
ขออีกสักสองคนได้ไหมเอ่ยตกลงกันนะคะ
โอเคค่ะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะมีอะไรให้ทานบ้างเนาะพร้อมทานกันไหมคะ พร้อมไหมอ่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะ ดูวิวถ่ายรูปกันด้วยนะคะสาวๆค่ะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวขอส่งไมค์มาฝั่งนี้กันบ้างนะคะ
ต้องบอกก่อนว่าเป็นการล่องเรือครั้งแรกแล้วก็ใช่อันนี้คือครั้งแรกเลยค่ะ ที่ได้แบบล่องเรือแล้วเป็นบุฟเฟ่ต์นานาชาติ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าอาหารนะคือหน้าตาน่ารับประทานมากๆ แล้วตอนนี้ทุกคนก็เริ่มแล้ว อันนี้คือจะไปกันหรือยังคะจะไปกันหรือยัง พร้อมแล้วเนาะ
อยากไปแล้วใช่ ไหม
Are you ready?
ได้
ว้าวโอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวปล่อยสาวๆไปรับประทานบุฟเฟ่ต์กันก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ enjoy นะคะ มางั้นเดี๋ยวเราไปดูโต๊ะต่อไปที่ยังมีคนนั่งอยู่กันดีกว่า ต้องบอกว่าวันนี้นะคะสาวๆใช้ energy มาเยอะมากๆจริงๆ รวมถึงพลังงานสมองด้วย กับรอบ Inspire You ของเรา เราก็ทำได้ดีกันทั้งหมดเลยทีเดียว การจราจรจะค่อนข้างติดขัดนิดนึงนะคะ กินเลยค่ะ ไม่ต้องเกรงใจนะคะทานเลยเราไม่มีบันทึกภาพตรงนี้เลยค่ะโกหกสุดๆนะคะ สวัสดีค่ะตรงนี้เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ตรงนี้ยาวเลยทีเดียว มาทักทายไลฟ์กันหน่อยนะคะ เดี๋ยวขอตัวแทนสักสองสามคน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเราเหล่าสาวงามก็ล่องเรือนะคะ รับประทานอาหารกันดินเนอร์มื้อเย็นเป็นยังไงบ้างคะทุกคน
สวัสดีค่ะ เกดแก้วพัวจร Miss Universe สกลนคร 2025 ค่ะ วันนี้บรรยากาศก็คือครื้นมาก ๆ เลย รู้สึกว่า enjoy ไหมทุกคน น่ะ สนุกมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็รอรับประทานอาหาร
ได้เดี๋ยวส่งไมค์ให้เพื่อนด้านนี้หน่อยนะคะ
ก็คือเห็นเรานั่งนิ่งๆแบบนี้ไม่ใช่ไม่หิวนะคะ แต่ว่าเราเก็บแรงไว้ตักอาหารให้เพื่อนๆก่อน แล้วก็วันนี้ก็คือเราใช้พลังงานค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ในการแบบว่าใช้สติทุกอย่างในการพูดบนเวทีนะคะ แล้วก็วันนี้ก็เดี๋ยวรอ enjoy ค่ะอ่ะ เป็นไงบ้างวันนี้
วันนี้ก็ถือว่าสนุกสนานมากครบเครื่องมากค่ะ ตอนเช้าก็คือใช้สมองไปละ แล้ววันนี้ก็มา enjoy eating กันนะคะวันนี้บรรยากาศก็คือครึกครื้นสนุกมากๆเลย อย่าลืมติดตามกันนะคะ
ขอบคุณค่ะ เอาเป็นว่าจะไม่รบกวนเวลาพักผ่อนของทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราอาจจะแอบสัมภาษณ์คนที่กำลังยืนอยู่สักหน่อยว่ารู้สึกยังไงบ้างนะคะ กับรอบ Inspire You วันนี้ ทุกคนอาจจะมีจานในมือเล็กน้อยนะคะ ได้ไหม น้องคนนี้ตั้งใจ present มากเลยดูหน้าตาน้องสิคะไหนขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะว่ารู้สึกเป็นยังไงบ้างกับรอบ Inspire You วันนี้ค่ะ
อ๋อ วันนี้นะคะ ตื่นเต้น ตื่นเต้นมาก พยายามแบบมองหน้าคณะกรรมการ คณะกรรมการก็คือมองหน้ากลับเลย แล้วก็ตื่นเต้นหนักกว่าเดิม ใช่
เราคิดว่าเราทำได้ดีไหม
ทำได้ดีค่ะ แต่ว่าดีได้มากกว่านี้ ใช่
ก็เป็นกำลังใจให้ต่อไปนะคะ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูสาวๆที่กราบเรือฝั่งนี้บ้างนะคะ ว่ามีใครบ้างเอ่ย อุ้ยขอโทษจ้าเชิญนั่งก่อนเลย เชิญนั่งก่อนเลย เดี๋ยวเราไปที่โต๊ะข้างหลังกันก่อนนะคะช่างภาพอาจจะเดินยากนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะตัวนี้ในฐานะที่ยังไม่ลุกไปไหนนะคะ เราจะให้คุณได้สัมภาษณ์ Exclusive กับไลฟ์ของเราดีไหม ใครอยากจะเริ่มก่อน โอเคค่ะ ก็วันนี้รู้สึกยังไงบ้างกับรอบ Inspire You เพราะว่าขิงก็เป็นคนที่เข้ารอบ top 10 คนสุดท้ายด้วยนะคะ อยากจะให้พูดความรู้สึกหน่อยแล้วก็ส่งไปต่อให้เพื่อนๆได้เลยนะคะ
Thank you for the microphone. วันนี้รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมาก เอาดีๆขิงมองว่าตัวเองอะยังไม่ได้ทำได้ดีเท่ามาตรฐานตัวเองที่ expect ไว้ เพราะฉะนั้นในการที่แบบว่าได้เข้ามา top 10 ก็รู้สึกโล่งอก ใช้คำว่าโล่งอกดีกว่าว่าโอเคเรารอดตัวแล้ว แต่มันก็เป็นพลังของเราเหมือนกันที่จะทำให้เราเนี่ย พัฒนามากขึ้นแล้วก็จัดเต็มในรอบต่อไปค่ะ
พูดเลยคำถาม
วนได้เลยวนได้เลย
ขอตอบคล้ายๆขิงคือรู้สึกว่าตัวเองทำได้ดีมากกว่านี้ แต่ว่าก็ ไม่ได้ expect เพราะว่าเหมือนเราแบบถ้าเราหวังใช่ไหมคะ มันจะกดดันตัวเองมากเกินไป ก็เหมือนพยายามที่จะให้มัน flow ให้ธรรมชาติให้มากที่สุด เพราะไม่งั้นถ้ามันเป็นสคริปต์อะแล้วเราหลุดสคริปต์เราไปปุ๊บอะเราจะลนแล้วเราจะตั้งหลักไม่ได้ ฉะนั้นเราเลยพยายามให้มันแบบว่า flow ให้มากที่สุด แต่เก็บ keyword ที่เราตั้งใจที่จะพูดให้ครบ แล้วก็ค่อยแถเอาแต่เอา keyword ให้มันชัดเจน แล้ววันนี้ก็เลยรู้สึกว่ารอบ Inspire You อะทำได้โอเค แต่ว่ารอบที่ 2 ก็อาจจะแบบตะกึกตะกักนิดนึง เพราะว่าอันนั้นก็คือแบบ no keyword ได้สาม topic มาแล้วก็ต้องพูดเลย ฉะนั้นแบบ ใช่ก็เลยแบบจบแบบ so that's all I have for the digital era today <laughs> ก็คือธรรมชาติมากอ่ะ I enjoyed it สนุกดีค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
It was so exciting today. I felt so grateful for the opportunity to share my voice and speak my mind. I think the first round, I really thought that I performed the best that I could. The second round, I think, as you said, I was a little scared because it was a like 1v1 battle. So that was a little intimidating, but overall, I had a lot of fun.
ค่ะอ่ะเดี๋ยวให้ฝั่งนี้ก่อนก็ได้ค่ะ ให้น้องเดลจัดแจงตัวเองแป๊บนึงเนาะ
So this is the first time like I have the speech on the stage. It was so good, like excited so much, but I'm so grateful I can share my mind and all of my inspiration to others and all like 76 other girls that share their things that I think that someone may get this like speech from all of us. I thought I mean like second round, my mind is like my soul already left my body, but I will do it better because I know now that I can improve a lot more. Yeah.
ก็วันนี้นะคะรู้สึกแบบดีใจมาก ๆ ที่ได้มาเจอสาว ๆ ทั้ง 76 จังหวัดเรารู้สึกว่าทุกคนคือ nice แล้วก็น่ารักมาก ๆ และสิ่งที่ได้ทำไปเมื่อตอนเช้าก็คือรอบ speech รู้สึกว่าตัวเองทำรอบ speech ได้ค่อนข้างที่จะดี แล้วก็รู้สึกว่า message ที่เราอยากจะสื่ออะมันสื่อไปถึงคนที่มันได้รับสาร แต่รอบ second round รู้สึกว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าไม่ค่อยเข้าใจคำที่มันแบบเป็น formal เป็นภาษาไทย แต่ก็จะเอาอันนั้น take it as a lesson แล้วก็จะ practice ให้ดีกว่าเดิมค่ะ
ต้องถามว่าอีกสองสาวที่เพิ่งมาของเราพร้อมหรือเปล่าอ่ะเชิญนั่งเลยค่ะ ใช่เดี๋ยวขอทำหน่อยเพราะเป็นคนที่มีลุคที่ฉีกมากๆนะคะแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ทำให้มีแฟนนางงามหลายคนเนี่ยสนใจอยู่ทั้งสองคนเลยคือเป็นลุคที่แบบว่าโดนใจมากเฉี่ยวมากให้สัมภาษณ์สักหน่อยได้ไหมคะว่าแบบเรารู้สึกยังไงที่มีคนจับตามอง
หนูรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะจำได้ไหมคะเอ้ยโอเค หนูรู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็จริงๆอ่ะ ทุกคนน่ารักมากในวันนี้ ก็เลยทำให้ความตื่นเต้นของหนูแบบลดลงมากๆ ทุกคน friendly มาก แล้วก็ดูแลดีมากเลยค่ะ ใช่ ขอบคุณค่ะ
แล้วถ้าเป็นทางนี้บ้างนะคะ สะดวกไหมเอ่ย
สะดวกค่ะ
สวัสดีค่ะนฤมลพิมพ์ภักดี Miss Universe ภูเก็ตค่ะ ว่าวันนี้นะคะ ความรู้สึกแรกเลยคือ เมื่อเช้ารอบ speech ตื่นเต้นทุกรอบค่ะ ไม่มีรอบไหนไม่ตื่นเต้น แค่เดินไปถึงหน้าไมค์ก็ขาสั่น แต่ว่าเราก็พยายามควบคุมสติ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองพัฒนาขึ้นจากครั้งก่อนๆเยอะมาก แต่ก็จะพัฒนาต่อไปค่ะ แล้วก็วันนี้ได้มาเจอเพื่อนๆทั้ง 77 จังหวัด รู้สึกว่าเพื่อนๆน่ารักกันมากๆ คือทุกคนพยายามแบบช่วยเหลือกัน มีอะไรก็หยิบยื่นช่วยเหลือกันตลอด แล้วก็พยายามถามไถ่กันตลอด น่ารักมากๆ เดี๋ยวชอบบรรยากาศในกองมากๆเลยค่ะ
คนสุดท้ายของโต๊ะบอกลาไลฟ์สั้นๆให้หน่อยนะ เดี๋ยวเราจะ move ไปโต๊ะถัดไปแล้ว ฝากอะไรถึง
เป็นไง
อ๋อ สวัสดีค่ะโมนา Miss Universe ตรังนะคะ เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะ อันนี้เวทีแรกเลยก็แบบติดติดขัดขัดๆนิดหน่อย แต่ว่า จะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ
น่ารักมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเจอสาวๆ ครบทั้ง 77 คนแน่นอน เพียงแต่ว่าบาตอนนี้นะคะ บางส่วนอาจจะไม่สะดวกมากนักในการพูดคุย เราก็จะให้airtime กับคนที่สะดวกก่อนนะคะ เดี๋ยวมาต่อกันที่ขออนุญาตนะคะ สวัสดีค่ะโต๊ะนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ ช่วยแบบว่าแนะนำตัวให้กล้องแล้วก็เริ่มจากคนนี้นะคะ วันนี้รอบ Inspire You เป็นไงบ้างคะ
วันนี้ตื่นเต้นมากเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้มาส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับทุกคนค่ะ อันนี้ชื่อน้องพลอยอมองดีนค่ะปทุมธานี <laughs> เธอมันตัวปลอม เธอมันตัวปลอม <laughs> คนดูบอกว่าอยากดูพลอยแล้ว
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อมะนาวนะคะ มาจากเชียงใหม่
เอา แล้วเป็นใครอ่ะ
ค่ะ ชื่อพลอยอมงดิคาแสนะคะ
คนไหนคือพลอย
ตัวไหนพลอยตัวจริง
คนไหนพลอยตัวจริง
มองไม่ออกเลย
มารู้สึกเป็นยังไงบ้างคะกับงานวันนี้
รู้สึกไงบ้าง ก็รู้สึกแบบว่า happy มากที่ได้พูดคุยกับทุกๆคนหมายถึงว่าบน stage แล้วก็ได้ inspire คือพูดทุกอย่างอ่ะพลอยไม่ได้มีสคริปต์ใดๆเลย คือพลอยพูดสดเพราะว่าพลอยรู้สึกว่าพลอยอยากที่จะส่งมอบสิ่งที่พลอยมีในใจให้กับทุกๆคน
ค่ะมะนาวนะคะ วันนี้ก็ถามว่ารู้สึกยังไง รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะในวันนี้ คือทุกอย่างคือเซอร์ไพรส์หลายอย่างเลย ก็เลยแบบพยายามจำแต่ว่า memory มันน้อยอะค่ะ ก็เลยแบบพูดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวหาทางจบเองค่ะ ก็ตื่นเต้นมาก
แล้วเป็นไงวันนี้มาล่องเรือวันเนี้ย Meridian Cruise
โคลงเคลงนิดหน่อยค่ะตอนนี้ ใช่ค่ะ รู้สึกว่าเรือค่อนข้างขับเร็วนะคะ ใช่
ไม่เดี๋ยวไปดอมจุดตรงวัดอรุณ
คือเขารีบไปเพราะว่าเราจะไปวัดอรุณนะคะ จะได้มีวิวสวยๆในการทานข้าวบรรยากาศดีๆ เพราะฉะนั้นยังไม่ได้ลองทานบุฟเฟ่ต์แต่ว่าของกินเยอะมากทุกคน คือตื่นเต้นมากเนาะอยากกินเดี๋ยวจะไปตักแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราจะ move ตอนไปที่โต๊ะถัดไปกันนะคะ แต่ก็ต้องขอบคุณMeridian Cruise ของเราด้วยแล้วก็ Believe Natural ด้วยนะคะสำหรับการเป็นสปอนเซอร์รังสรรค์กิจกรรมดีๆในวันนี้
พิธีกรสาวเราเนี่ย พิธีกรสาวเรา
โต๊ะนี้พร้อมหรือเปล่านะ มองหน้าก่อนสบตาซีหนึ่งที อุ๊ยเร็วมาก เอาละค่ะ วันนี้นะคะ ในฐานะที่คุณเป็นผู้เข้ารอบ speech คุณรู้สึกยังไงคะ กับงานที่เกิดขึ้น
อันดับแรกคือดีใจก่อนค่ะที่เราสามารถทำมันได้ แล้วก็มีความรู้สึกตื่นเต้นเล็ก ๆ ตอนที่เราพูด เพราะว่ามีคนแซวว่าเกือบหลับแต่กลับมาได้ ก็ดีใจค่ะดีใจแล้วก็เราก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนั้น มาพัฒนาตัวเองต่อในรอบตอนเข้ากอง เพราะว่ามันก็ยังมีอีกหลายรอบที่เราสามารถแสดง ความสามารถของเราได้ แล้วก็วันนี้ เหมือนได้ให้รางวัลตัวเองด้วยการมาทานอาหารและล่องเรือนะคะทุกคน เออ
Meridian Cruise เนอะ
จริงค่ะ
โอเคค่ะเอาเพื่อนคนถัดไปเป็นไงบ้างเอ่ยวันนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้ก่อนอื่นเลยขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆทั้ง top 20 แล้วก็ top 10 ด้วยทุกคนเก่งมากๆเลยค่ะ ใช่
วันนี้เป็นยังไงอ่ะวันนี้รู้สึกยังไงตอน speech
วันนี้ตอน speech ก็รู้สึกว่าไอมีประหม่ามีตื่นเต้นนิดนึง แต่ก็พูดตามความรู้สึกตัวเอง เออ ให้มันแบบ relax ผ่อนคลายมากขึ้น ใช่ ตอนนี้ก็คือมาให้รางวัลตัวเองเหมือนกันนะคะ ชมวิวไอคอนสยามไปด้วย แล้วก็รับประทานอาหารไปด้วยค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะก็วันนี้ก็บอกว่าตื่นเต้นมากๆค่ะ แล้วก็ ยินดีกับพี่ๆที่เข้ารอบด้วย ก็ตอนนี้เป็นไงคะทุกคนวิวสวยไหมคะ อ่ะแล้วก็อาหารเนี่ยอร่อยมากๆ เดี๋ยวกำลังจะมีไปเติมรอบสองแล้วค่ะ
ตอนนี้เราก็ มีคนขาดหายไปหนึ่งท่านนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาตามหาเธอภายหลัง เดี๋ยวเราไปที่โต๊ะถัดไปกันเลยดีกว่าค่ะโต๊ะไหนบ้างนะที่เรายังไม่ได้คุย โต๊ะนี้คุยแล้วใช่ไหม
ยัง
อ๋อ นี่โต๊ะ อันนี้โต๊ะใหญ่ เออ ฝ่ายความทรงจำพิธีกรก็เริ่มจะคลุมเครือแล้วค่ะตอนนี้ นะคะเอาล่ะอ่ะสาวๆพี่ให้เวลา5 วินาที อุ้ยเซนเซอร์น้องก่อน ดูหน้าเอมก่อนนะคะทุกคน ให้น้องแบบคือแป๊บหนึ่ง เพราะว่า เราบังเอิญเดินมาถึงพอดี ก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะ แต่เชื่อว่าน้องๆสวยพร้อมใช้กันอยู่แล้ว พี่ขอคนพร้อมใช้ที่สุดหนึ่งคนได้ไหมลูก เอาคนที่กลืนเสร็จแล้ว โอเค อ่ะ มาสำหรับฝั่งนี้นะคะ อุ้ยเรามาดีเบตกันดีกว่า เอาฝั่งหนึ่งเป็นความรู้สึกของการล่องเรือก่อนละกันมา พูดดังนิดนึงนะจ๊ะ
ได้ค่ะ ความรู้สึกของการล่องเรือก็ชอบมากๆ เพราะว่าอาหารเยอะ แล้วก็อร่อยหลาย ๆ เมนูเลย แล้วคนบอกว่าในไลฟ์บอกว่าก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยแต่เรายังไม่ได้ชิม แต่ว่าเพื่อนชิมแล้ว เรามาเล่าความรู้สึกเพื่อนดีกว่าว่าอร่อยยังไง
จะบอกว่าข้างล่างมีหรือเปล่า ไม่มี เราก็คือปีนไปถึงชั้น2เลยค่ะทุกคนค่ะเพื่อไปเอาก๋วยเตี๋ยวเรือเมื่อกี้จะบอกว่าอร่อยมาก
ก็เลยหายกันไปหมดโต๊ะเลยตอนแรก
ใช่ค่ะ หนีไปชั้น2ค่ะ
ค่ะ
พี่ลอง
มาเป็นไงบ้าง
เป็นไงวันนี้ดีใจไหม
สนุกมากๆค่ะ แล้วก็อาหารเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็สาวๆทุกคน enjoy มาก เพราะว่าทุกคนหิวกันมากค่ะก่อนหน้านี้ <laughs> ค่ะ
รู้สึกดีใจมากค่ะ ที่ได้ทานข้าวกับเพื่อนๆพี่ๆทุกคน
วันนี้ก็ขอบคุณค่ะที่ให้เรามาร่วมกิจกรรมทานข้าวกันและอร่อยมาก ภูมิใจมากวันนี้คือหิวโหยจริงๆ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขอกลับมาที่ฝั่งนี้นิดนึงเรายังไม่ได้คุยกันใช่ไหมคะสามคน ขอถามเป็นบรรยากาศของงาน Inspire You วันนี้ดีกว่า คิดว่าตัวเองเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ชอบอะไรในงานนะคะ
สิ่งแรกที่ชอบเลยนะคะ เฟยชอบได้เห็นทัศนคติของเพื่อนๆ คือเราอ่ะเป็นคนที่มาจากคนละจังหวัดกัน แล้วเราก็เลยยังไม่ทราบว่าแต่ละคนเป็นยังไง แต่พอได้เห็นแล้วเราก็เข้าใจเพื่อนแล้วก็ภูมิใจในตัวเพื่อนๆ แล้วก็ภูมิใจในตัวตัวเองด้วยค่ะ
โอ้ยเป็นคำตอบที่ดีมากค่ะ beautiful answer นะคะ
เขาได้ตอบไปหมดแล้วค่ะ
ลองดูก่อน
ก็อย่างที่เพื่อนบอกก็คือได้เห็นทัศนคติของทุกคนแล้วก็ได้แสดงทัศนคติของตัวเองเหมือนกัน แล้วก็วันนี้ไม่ช็อตไมค์ดีใจตรงนี้ค่ะ
ดีใจด้วยนะคะล่ะ
ก็รู้สึกดีใจมาก ๆ เลยค่ะ ที่มีโอกาสได้ร่วมงานในวันนี้ แล้วก็ตื่นเต้นมาก ๆ กับการตอบคำถามในครั้งนี้ แต่ก็รู้สึกภูมิใจเหมือนกันที่ตัวเองไม่ช็อตไมค์แล้วก็รู้สึกว่าทำออกมาได้ประมาณ 90%เลยค่ะ
เก่ง
ใช่ ขอบคุณค่ะ
เอาล่ะ เราก็จะไม่รบกวนเวลาทานอาหารของสาวๆแล้วนะคะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้รับรางวัลในการกินให้อิ่ม นอนให้หลับนี่ค่ะอ่ะโต๊ะนี้ อะไรนะคะ เอาละค่ะทุกคน เดี๋ยวเราอาจจะได้มาพบเจอกันใหม่นะคะ แต่ว่าตอนนี้อาจจะต้องปล่อยให้น้องๆเนี่ยได้รับสารอาหารกันก่อน เพราะวันนี้ทุกคนทำงานหนักมาก แล้วอย่าลืมนะคะ พิมพ์ชื่นชมคอมเมนต์แล้วช่วยเพิ่มเป็นเกียรติให้กองแล้วก็ผู้เข้าประกวดที่คุณรักคุณชอบด้วยค่ะ เดี๋ยวเอ็มจะขออนุญาตไปทานอาหารอร่อยๆที่ Meridian Cruise เหมือนกันก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ อยู่นี่เหรอ